หอมดูใครโทรมานี่
ใครโทรมา
เร็วๆมานี่
โอ
พ่อ้จ๋าโทรหา
กางเกงแดงบอกว่าพ่อลองบอกว่าพ่อจ๋าโทรมาดู ลองบอกว่าพ่อจ๋าโทรมา
น้องจ๋าโทรมา พ่อจ๋าโทรมา
<chuckles> คือมันส่อง พ่อจ๋าโทรมามาคุยกับพ่อจ๋านี่ อุ๊ยอุ๊ยมาปะเนาะ
มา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 
น่ะ
มามา
มาปะเนาะ
มาคุยกับพ่อจ๋านี่มา
อุ๊ยอุ๊ยบ่สนใจ <laughs> ดื้อแต่ว่าน้องไผเนี่ย ดูมอมอเหรอ เกิบก็บ่ใส่ ทำไม
มานี่ อืม นั่น
เอ้าจ๊ะเอ๋ ใส่ สาวเสื้อแดงเหมือนกันเลยใส่เสื้อสีเหมือนกันเลย เสื้อสีแดงเหมือนกันเลย โอ้ อะไรล่ะลูก อยู่กับข้าวปลายเหรอ ไหนพี่ปายอยู่ไหน
ว่าไง คุยกับพ่อจ๋าบ่ ฮะว้ายแล้วจะมาหลบกันทำไมล่ะ
เออ
หือ
เวลาน่ะถามหา อ้าว มาพ่อจ๋าไปแล้ว พ่อจ๋าไปแล้ว ไปปลายไปไหน อะไรล่ะ เอ้าบอกเวลาเข้ามาก็ลบหน้า
จ๊ะเอ๋
หือ
ว่าไงครับ ว่าไงคนจ๋วย ว่าไงคนจ๋วย ฮะ อะไรไม่เคยเห็นพ่อวะ อ้าว โอ้ยเต้นเต้นเต้นให้พ่อจ๋าดูก่อน
แม่ไปไหน
เอาหัว
ใช่แม่มึงเลย
บอกพ่อมาหรือยังอ่ะ
บอก
อ้าวยังไม่มาอีกเหรอ ทำไมไป ไปตัดไม้อยู่ไกลบ่ทำไมไม่มา
เออ
บ่ ไม่ว่าอยู่ใกล้ๆบ้านไม่ได้อยู่แถวบ้านเราเหรอ อะไรลูก เรียกแม่สิ เรียกแม่สิ เรียกแม่ เรียกปายหน่อยเร็วเรียกปายหน่อย
ส่วนใหญ่เราหาปัญหา
เรียกไปปายหน่อยเร็วเรียกไปปายหน่อยเร็ว
เปิดเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งอะ
เรียกไปปายหน่อยเร็ว ไปปายทำอะไร
อ๋อ
<laughs> เป็นอะไรเป็นอะไรเอ้า
ไงคุณหญิง ยิ้มหวานให้พ่อหน่อยดิ ส่งจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย หอมหน่อยหอมหน่อยรักพ่อยัง
อืม
รักพ่อยัง สะดุด
เน็ตเข้าไปมันไม่ค่อยดีเนาะ
เออ
ใครรักพ่อยกเขียนถึงมาเปลี่ยน
เน็ตเข้าไปไม่ค่อยดี
ว่าสุ่มก่อน โทรไปโทรมา
โอ้ขี่อันนี้โอ้ยขี่หมีภู ขี่หมีภู
อีหยัง อยู่เฉยๆสิ
<laughs> มันเป็นลิงน้อยมันเป็นเสือน้อยมันไม่อยู่เฉยๆหรอก ลิงน้อย ลิงน้อยข้าวหอม
แล้วค่ะเด็กหรอเออ